ตอนนี้ก็โอเคแล้ว
โอ้เพิ่นรับงานจ็อบ เดี๋ยวเบาลาว
พอได้เงิน
โอ้
แต่งรถพร้อมมัน
หาเงินพิเศษมาเลย
เรียกพิเศษหาเงินก่อน
เออ ไม่ธรรมดา ฟ้าป่าดง คือตามธรรมชาติ อันนี้เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะของชาวบ้านเพราะว่า หลังจากเก็บเกี่ยวหน้าปี ชาวบ้านสิได้ลงมือเฮ็ดนาแซงต่อพี่น้อง เพราะว่าหน้าปีมันจะเป็นเสี่ยงเนาะเขตเมืองมหาไชมันเสี่ยงต่อน้ำท่วมเนาะ ชาวบ้านจึงได้อัน เฮ็ดนาแซงตึก เพื่อบางส่วน น่าจะหากระดับเอ่อหากระตุกกา หากระจกกะ ฮะเดินทางต่อพี่น้องเลย เส้นทางข้างหน้า นี่คือทุ่งนาแซงเนาะ ทุ่งนาแซงของชาวบ้าน ส่วนน้ำที่ชาวบ้านใช้ก็จะเป็นน้ำเซเลยครับ อู้เนาะคลองน้ำเซมาทางหน้า ฮะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เดินทางไปตลอด โดนๆได้ออกบ้าน โดนๆได้ออกเฮือน เลาะเต็มที่ให้มันคุ้มค่า น้ำสี่น้ำสี่ น้ำสี่ บรรยากาศโอ้พี่น้องสุดยอดเลย อากาศน้ำสี่ บ้านโควา ไปเดินเจ้า มุ่งหน้าสู่เมือง ไซบัวทอง บ้านผาแคน เมืองมหาไซ หาจุดหมายปลายทางมื้อนี้สิแม่น เมืองไซบัวทองเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามไปก็น้ำกันไปยาวๆเลยพี่น้องเลย ติดตามไปด้วยกัน ต่อไปก็เป็นบ้านกะบะ บ้านกะบะ บ้านกะบะก็เป็นบ้านของเบ้าแก้วเนาะ แก้วเบ้าลาว ไปนี่จะไปแว่เพิ่นก่อนพี่น้อง ไปแว่เยี่ยมแว่ยามก่อนบ่เห็นหน้าเห็นตาโดนละ
ตอนนี้ก็โอเคแล้ว
โอ้เพิ่นรับงานจ็อบแก้วเบ้าลาว
พอได้เงิน
โอ้
แต่งรถพร้อมมาดิ
หาเงินพิเศษบ่เนี่ย
เรียกพิเศษหาเงินก่อน
เออ ไม่ธรรมดา บ่ได้ขึ้นภูขึ้นผาแล้วก็ เฮ็ดเวียกเสริม
เรียกเสริมอีกหาเงินนอก
อืม ใครอยู่บอกลมไว้รัด
นั่นแหละ แล้วแหละมัน
ฮะ
โอ้ขอบใจขอบใจ
เพิ่มกำลัง
ตัดคลิปเลย ตัดคลิปก็ยังตัดบุแล้ว
บ่ได้เข้าป่าบ่
เอามีเจ้ามาสิชวนไปพุ่นเลยออกกระชอนพุ่น
ไปหานอนเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนบรรยากาศ
น้องเขาออกก่อนแล้วกิน
ทางใดเมืองกะสอ
ไปยิงป่า ไปเฝ้ายิงแล้วเอาหน้า เมาดีแล้ว
ก็เดี๋ยวว่าไปทางอันนั้นบ่แม่นบ่
ฮะ
ทางที่เฮาไป
บ่ไปทางทางเฮาไปน้ำยังบ่นั่น
บรรยากาศบ้านกาวะ เป็นหมู่บ้านหนึ่งรอบ ที่อยู่รอบเรียบแคมทางคือ บรรยากาศยามบ่ายนั่นก็เป็นเฮือนของบ่อแก้วเพิ่นเนาะ บ้านกาวะเมืองมหาไซ ออกทางไหนทางพุทธ พาพี่น้องเลาะกัน ช่วงบ่ายก็จะเงียบ เพราะว่าเขาออกหัวออกสวนเนาะ ออกหัวออก หัวออกสวน บรรยากาศยามบ่ายพี่น้องเงียบ